สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเวอร์เนียร์ดิจิตอล pumpkin มาในกล่องสวยหรู และเป็นเนื้องานสแตนเลสนะครับ ตัวปุ่มยางจะเป็นตรงนี้ด้านข้างจะเป็นโพลิเมอร์หนาแข็งแรงนะครับ มีประยมที่เป็นสแตนเลส body เป็นสแตนเลสสวยหรูนะครับ นี่ วิธีการใช้งานก็เปิด on ตรงนี้ เมื่อถ้าเกิดค่าไม่อยู่ที่ศูนย์แบบนี้ให้กดที่ zero set ด้านข้างอยู่มุมขวามือ แบบนี้นะครับ set zero ให้เป็นศูนย์ค่าก็จะขึ้นศูนย์หน่วยการวัดของเขาก็จะมีตั้งแต่เป็นนิ้วนี่นะครับ อยู่ค่าเป็นนิ้ว in คือนิ้ว และกดด้านบนนี่นะครับ เพื่อเปลี่ยนค่าเป็นมิล วิธีงานแบบนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นปุ่มลูกกลิ้งเพื่อเลื่อน วัดชิ้นงานนะครับ ด้านล่างวัดสามารถวัดความโต ความกว้างแบบนี้ได้นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ